5 ราศีดวงดีจัดหนักเตรียมรับทรัพย์ก้อนโต ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 5 ราศีดวงดีจัดหนัก เรียกได้ว่าโชคเข้าข้าง สิ่งที่ปรารถนาไว้จะได้รับในไม่ช้า ปัญหาที่เคยสั่งสมมานาน จะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ที่สำคัญเรื่องงานเรื่องเงินก็ดีจนน่าตกใจ ได้แก่ ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ชาวราศีเมษเรื่องงานสำหรับชาวราศีเมษถือว่าวุ่นวายนิดหน่อยมาตั้งแต่ต้นปี มนุษย์เงินเดือนก็จะมีปัญหาเข้ามาปะปาย ส่วนคนทำธุรกิจก็เหมือนจะมีปัญหา แต่สรุปสุดท้ายก็ยังถือว่าแก้ไปได้ โดยรวมแล้วเรื่องงานยังอยู่ในเกณฑ์ดี เพราะหลังจากนี้ทุกอย่างจะลงตัว คนทำงานก็จะได้ทำงานกับคนรู้ใจ หมดปัญหาเรื่องคนไปแล้ว ส่วนคนค้าขายก็จะมีลูกค้ามากขึ้น มีโอกาสดีๆเข้ามามากขึ้น สิ่งที่โดดเด่นเลยในช่วงนี้สำหรับชาวราศีเมษก็คือเรื่องโชคลาภ เรียกได้ว่าดวงดาวเกื้อหนุนหนักมากในช่วงนี้ เป็นโชคที่เข้ามาแบบไม่คาดฝัน จากเพื่อนเก่าแก่ที่ไม่ได้เจอกันมานาน หรือจากคนคุ้นเคยในอดีต ก็จะทำให้ได้โชคลาภก้อนโต แต่เน้นว่าเรื่องเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคตอนนี้ขอให้พักก่อน ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภเรื่องเงินไม่ต้องพูดเยอะให้มากความ เพราะทุนเดิมเป็นคนที่เก็บเงินเก่ง ใช้เงินเป็น แม้จะมีปัญหาติดๆขัดๆบ้าง แต่ก็รอดพ้นมาได้ เพราะเงินเก่าเงินเก็บ เรียกว่าเป็นคนพึ่งได้ของครอบครัวมาตลอด โดยเฉพาะหลังจากนี้ ดวงด้านการเงินถือว่ามาแรงกว่าเดิม จากที่เก็บเงินเก่งอยู่แล้ว บอกเลยว่าช่วงนี้จะมีเงินเก็บได้มากกว่าเดิม ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎตั้งแต่ต้นปีมาบอกเลยว่าค่อนข้างติดติดขัดขัดเรื่องการเงิน แม้จะมีใช้สอยแต่ก็ต้องเหนื่อยหน่อยสำหรับช่วงนี้การเงินอุปสรรคทางด้านการเงินกำลังจะคลี่คลาย ความโชคดี โชคลาภผลประโยชน์กำลังจะเข้ามาแทนที่ เพราะฉะนั้นก็หายกังวลไปได้บ้าง เนื่องจากความสดใสทางด้านการเงินแบบนี้จะอยู่ไปยาวๆอีกหลายเดือน ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกรช่วงนี้การเงินถือว่าหายห่วง เรียกว่าไร้ปัญหาไปอีกยาวๆ แต่ต้องระวังคือเรื่องงาน เพราะเงินดี งานก็ดี ทำให้งานชุก งานเยอะเป็นเงาตามตัว แต่โชคดีที่งานต่างๆที่เข้ามานั้นไม่ได้สร้างปัญหาหรือความวุ่นวายอะไรให้เลย เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าขยับลงแรงก็จะเห็นผลมากขึ้น ราศีมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 13 เมษายน ชาวราศีมีนเรียกว่ามีโชคให้ลุ้นรวยไม่น้อยเลยทีเดียว ดวงดาวหนุนนำให้สามารถเสี่ยงโชคและให้ได้รับผลตอบแทนที่เกินคาด แต่มีเข้าก็ต้องมีออก เพราะช่วงนี้มีเรื่องให้เสียเงินไม่ใช่น้อย เช่นกัน โดยเฉพาะเสียเงินกับเรื่องจุกจิกหัวใจ ค่านู่นค่านี่ไม่อยากจะจ่าย แต่ก็ต้องจ่าย ทำให้แม้จะไม่ติดขัดเรื่องเงิน แถมได้เงินมาแบบไม่คาดฝัน ก็มีเกณฑ์ให้ต้องใช้จ่ายไม่น้อยเลยทีเดียว หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ